หรอหรอ cover พี่ต้อยดิพี่ต้อยชุบ
พี่สาราเล่นโปรไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยใส่เกาะอยู่ โหลโหลช่วยด้วยช่วยด้วย
ชุบดีเพื่อนมึงชุบดีชุบหน่อย
ไอ้เหี้ยหลอดนี่หว่าไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยหลอดนี่หว่า
เออหลอดไหนไม่รู้จักอะไร
ยูทูบเบอร์อ่ะยูทูบเบอร์เย้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยูทูบเบอร์
เป็นไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เออมึงไปกักไงเอ้ยโอ้โหตาเขตาเขโอ้ไม่โดนไม่โดน มึงดูอุ้ย
เออโหลไอ้หลอดเซิร์ฟจะรีแล้วหลอด
เออ จะไปนอนแล้วไม่ไหวแล้ว
ตอนไหนวะ
ลอด Winterfell
เออ
เยสเหรอ Winterfell เยสเหรอ Winterfell
แปลกนะพี่
คนเดียว
ไซเมอร์มึงวางทำไมมากูไม่เข้าใจวะ โอ
อ๋อ้
กูโดนลอดเรียมาโฟตีตาย อยากเข้าเรียมาโฟต้องทำไงครับ
สองพัน
โอ้ห้าสิบบาทได้ปะ
ตลกเหรอ
เหมือนเหมือนตอนวงคำเหลาผมเข้าห้าสิบบาทเองนะ
โห อันนี้มันแรงกว่านั้นเลย
ของมันแรงใช่ปะล่ะ
เออของมันแรงไอ้เหี้ยโอ้คุย
เอ้ย มึงอุ้มกูดีกูอยู่ในตึกเออ เดี๋ยวเจอแน่ลอดเรียมาโฟถ้าเกิดผมฆ่าลอดเรียมาโฟตายผมขอเข้าเรียมาโฟได้ปะ
เอาเดี๋ยวอ่าหนึ่งหนึ่งปะล่ะเอาปะ
ผมผมมีฝีมือนะ
อ๋อก็มีเหมือนกัน
มามา
ไม่แล้วกูออกกูออกยังไงเนี่ย
ถ้าเกิด ถ้าเกิดถ้าเกิดผมอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ อมเดี๋ยวอมเดี๋ยว
หลบหลบหลบ
<laughs>
โอ้ยไอ้โรนได้ด่าถามเห็นปะ
เอาไอ้เหี้ย
มึงก็หลบดีกูจะอุ้ม
กูก็จะอุ้มเหมือนกันในควายมึงหลบเด
เออมึงก็อุ้มไปเหอะอะ กูให้มึงอุ้มกัน
มึงจะแย่งกันทำไมเนี่ย อย่าแย่งกัน
คนคนคนมันมีแบบชื่อเสียงอะก็มีอะคนอยากรุมแย่งอะ เดี๋ยวก่อนดียังไม่ได้ตั้งตัว เอ้าลอดเรียมาโฟโดนตีตาย
ห่วยโดเจไบโอไอ้เหี้ย ฮะ
พี่ดูไบโอผม เกิดมาผมร้องเรียวมาโฟเรียวมาโฟอ่ะ
เอาดีน้อง
จริงๆ
เองไม่อายคนอื่นเขาไงเนี่ยคนเต็มเนี่ย
ผมไม่อายผมผมกล้าแสดงออก
เอาดี <laughs> ตลกแต่ไม่ตลก เอาแป๊บแป๊บนะครับรีหูแป๊บ
ไอ้เหี้ยหลุยมึงทำอะไรของมึงวะ
เล่นเกมฮัลโหลครับได้ยินไหม
ได้ยินครับพี่รอดพี่ได้ยินผมไหม
อ๋อสวัสดีครับน้องชายได้ยินครับผม
ผมอยากเห็นพี่กลับรันวงการต่อยครับพี่
แล้วที่รักโซเบลอยู่ปะเนี่ย
วงการต่อยอะน้อง
ใช่ครับพี่
โหน่าจะยากเลยครับอย่างเงี้ย
โอเคครับ เอฟ ซี เสมอนะครับพี่ผมติดตามพี่อยู่
ครับขอบคุณครับ
เลยครับพี่ขอบคุณครับ
เย้ยน่ารักจัดเลย
เอฟ ซีครับพี่โอ้โห
เอ๊ะ เอ๊ะเองจะกดตายทำไมเนี่ย
ไม่เอาครับพี่ผมไม่อยากเล่นกับพี่ครับผมเห็นพี่เก่ง
โอ้ไม่เก่งเนาะ
ผม เอฟ ซี ครับพี่รอดโอ้โหผมติดตามพี่อยู่ครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้ยผมตื่นเต้นมากเลยครับพี่โอ้โห
น้องเลงไม่เล่นสงกรานต์เหรอเนี่ยฮะ
ไปเล่นครับพี่ ไปเล่นมาเมื่อเช้าแล้วครับ
เออขอเล่นตรงกลางแม่งเลยปะ
ทำไมอ่ะ
เบื่อครับพี่ รถลมครับ
เอา
ลื่นถนนมันลื่น
เออเจ็บเยอะไหมนั่น
ไม่ไม่ค่อยอะพี่
โอเคหายไปไปน้องชาย
ไปแล้วนะครับพี่รอดแม่ผมตามไปนอนแล้วครับเจอกันนะครับผม
อ๋ออ๋อโอเคครับโอเคอย่าลืมกินนมเด้อ
ครับ F โอเคครับพี่ เอฟ ซีครับพี่
ครับครับผม เจอกันครับเจอกัน
มันเดินมันเดินออกช้า
เอฟ ซี Witcher ครับ
ฮะอะไรนะ
เอฟซี Realmaflow เอฟ ซี Realmaflow
อ๋อ เอฟ ซี เรียมาโฟโอเคน้อง
เสียใจไว้อ่ะ
ติดตามตลอดพี่
ครับผมครับ ไอ้เหี้ย